สวัสดีพี่น้อง FC ผู้รอคอยผู้ถ้าติดตาม ผู้ถ้าเบิ่งเลขรัฐบาลไทยจากอิสราเอลเนาะพี่น้องเนาะ ส่งตรงมาจากอิสราเอลของหลานชายส่งมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว บางหนึ่งก็ค่าปีใหม่อยู่ เอามา ให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อส่งมาแล้วของเขาเดินดีอยู่ดีเป็นเลขคำนวณพี่น้อง รอบที่แล้วผิด ฟันผิดบนล่างซื่อๆแต่ว่าล่างวิ่งเก้าตัวเดียว เขาดีมีผู้โชคดีแน่บ่น้อบนวิ่ง8 9กอดข้อกันมาแต่ว่าเป็นล่างนะพี่น้องเนาะของเขาผิดตัวนี้ละแต่ว่าล่างบ่ผิดแต่ว่าจับคู่บ่มี8ของล่างเด้แต่ว่าวิ่งเก้าตัวเดียวก็ให้วิ่งมาเอามานี่เอาไหมเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์ย้ำอยู่ดิเพราะน่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะของลูกหลานมาแม่นยำอยู่ มาจากอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปเบิ่งของวันที่ 17นี่17 มกราเนี่ยให้เบิ่งย้อนหลังก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่ามาจากไหนแน่แต่อิสราเอลบนวิ่ง8กับ9ลูด ให้ลูดแล้วพี่น้องมานี่ก็มาจับคู่18 38 28กลมเลยพี่น้องสามคู่นี่สามคู่นี่กลมเดี๋ยวก็มา39 80 90 89บกลมเป็นตัวรอง ตัวเด่นมีสามคู่ ตัวรองมีสี่ของวันที่30ธันวาเด้อพี่น้องนี่เด้อแล้วก็สามตัวก็มี898 129ข้างบนหลุดพี่น้องหลุดลงมาอยู่ล่าง89เป็นอยู่ล่างเนาะข้างล่างวิ่งเก้าตัวเดียวรูดเลยเลขจับคู่ก็มี29 95 96 76 61 19 66 99เขาให้มาสี่กลมคือ95 76 66 99วิ่งกับว่าเก่าละพี่น้องกะลุดลุดตัวจับคู่เนาะพี่น้องเนาะวิ่งเขาเต็มเต็มเก่าลุดได้เต็มเต็มข้างบน ลงมาล่าง นี่แหละของหลานชายให้ระวังว่า ลังเที่ยวก็ บนล่างตรงๆลังเที่ยวก็ล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างมาทั้งสองคู่จังซี่แหม แห่งอยู่ล่างอยู่บนสลับกัน ล่างขึ้นไปบนบนลงมาล่างลังเที่ยวแตกสองทางแต่ว่าหัง อยู่คนละทางจังซี่แหม ก็เลยเบิ่งให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ คันตัวได้กลมกะเขากลมมากกะ เอาขึ้นล่างบนไว้เลย เอาขึ้นล่างบน จัดล่างบนไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อคันตัวเขากลมมาตัวเขาเก่งมาลังเทียกะ บ่แม่นตัวเขากลมจังซี่นะมันก็เลยเบิ่งยากเนาะพี่น้องแต่ว่าของเขา แม่นยำ ของหลานชายมาแม่นยำ ผิด อย่างเดียวคือ ผิดตำแหน่งอยู่เอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างก็มาเบิ่ง ของวันที่17 มกราเนาะปีใหม่เฮาเริ่มศักราชใหม่รอบแรก ของการคำนวณรัฐบาล จากหลานชายส่งมาจากอิสราเอลพี่น้อง ก่อนอื่นก็ ให้เลขวิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะให้เลขวิ่งเขาก็มา เขาก็ให้มาหลายคู่อยู่เลขจับคู่ก็ได้เลขวิ่ง วิ่ง วิ่งบน อันนี้วิ่งบนเด้อพี่น้องเด้อบนวิ่งเด้อเอาบนมาไว้ทั้งหลังทั้งหน้าวะเอาไว้นี้เอาไว้นี้ วิ่งบน วิ่งบน วิ่งบน6 8โอ้ก็เขียนไกลกันท่านบัดนี้พี่น้อง6 8หลุด6 8หลุด เขียนติดกันเลยเลขวิ่งมา6 8หลุด เอาขีดตัวเดียวก็ได้ดอก หลุด6หลุด8พี่น้อง มันมีตัวเก่งซ้ำกันเราจัดมาซ้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บัดนี้จับคู่ จับคู่6 8 6 8 8 0 8 0 8 3 8 3 8 83 58 358 64 64 16 16 66 69 สามตัว 678 678 168 168 611 611 นี่เอาล่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังเบิ่งตัวกลมตัวเก่งเด้อ เอาล่างแล้วก่อน เขียนล่างแล้วก่อนก็เบิ่งทีเดียวจบครับ เอาไปนอนเอาไปนั่งคิดนอนคิดเลยอันเบิ่งจบแล้วเนาะ ของล่าง อันนี้ล่าง ล่างวิ่ง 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 1 7เอาไก่กันอีกแล้ว หลุด 1 7หลุด วิ่ง 1 วิ่ง 7 รูด จับคู่ 17 คู่ 17 18 17 เอาตามเขาส่งมานะ เอา มาเรียงตามระดับดอก เดี๋ยวเขาสิว่าสับเลขเขา 18 17 19 ตำแหน่งเขาตั้งมาได้ก็ไปจั่งซั้นละ เขาสลับบ่ถืกหน่อยใหญ่ 18 8 78 73 73 แล้วก็ 14 นี่กลุ่มล่างพี่น้อง มีหกคู่ บนมีเท่าไหร่ บนมีแปดคู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดีๆ ล่างหกบนแปด บนมาหลายกว่าล่าง ไปมักตัวใดก็จัดเลยพี่น้องเด้อ ขัดตัวใดก็ผ่าน เอาไปเบิ่งใส่สำนักที่ดังๆ เก่งๆ นำ คือกันบ่ คันคือก็จัดเต็มๆ เด้อพี่น้องเด้อ ของเขามาจังใด ของชุดบทรัฐบาล ของสำนักอื่นมาจังใด เบิ่งใส่กันเอาพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ส่งตัวกลมลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้บัดนี้ อิสราเอล ของอิสราเอลวันที่ 17 มกราคม 2567 วันพุธที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะ เปิดศักราชใหม่ของปีใหม่รอบที่แรกของรัฐบาล เปิดประเดิมเนาะพี่น้องเนาะ สำนักใดสิเก่ง สำนักใดสิตรงๆ เข้าตรงๆ ให้จับตาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของหลานชายกะได้ดี ได้ตรงๆ อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าล่างเป็นบน บนเป็นล่าง บนมาอยู่ล่าง ล่างกะจับคู่บ่ถืก ได้ตัววิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง จับไปเลยบาดนี้ เลขบนก็วิ่ง 6 กับ 8 พี่น้อง จับคู่ 68 68 กลมเลยเด้อพี่น้อง กลมเลย เขากลมมาแล้ว 68 กลม 68 กลม 80 กลม 80 กลม 83 กลม มาสามกลมพี่น้อง 83 กลม 85 58 รอง 64 รอง 16 รอง 66 รอง 69 รอง สามตัว สามตัวกลม 678 168 รอง 611 รอง เลขวิ่ง ล่างวิ่ง ของล่างบัดนี้ 1 กับ 7 พี่น้อง 1 7 กลมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ 17 กลม เด่น 17 กลม 19 สำรอง 18 กลม 78 กลม ลืมเขียนล่างให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็สิว่าเอาเป็นตัวใดเป็นตัวบนตัวล่าง อันนี้ล่างพี่น้อง อันนี้ล่าง อันนี้ล่างเด้อนี่เด้อ ล่าง บน ล่าง แล้วก็ 73 รอง 14 รอง เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ ทบทวนอีกเทื่อหนึ่ง อิสราเอลมาวิ่งบน 68 จับคู่ 86 กลมเด่น 80 กลมเด่น 83 กลมเด่น 58 รอง 64 รอง 16 รอง 66 รอง 96 รอง สามตัว 678 กลม 168 รอง 611 รอง ล่าง วิ่งรูด1กับ7จับคู่1 7กลม19ร่อง18กลม78กลม73ร่อง14ร่อง เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อมักกะจัดขัดกะพานของหลานไส้กับบ่มาขี้หลายเด้อพี่น้องเด้อมาลังเทียกะแตกเต็มๆแตกตรงๆรอบที่แล้วก็ ถ้าเฮาใส่ดุลพินิจก็อาจสิได้กันทุกคู่ทุกคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งล่างเก้าตัวเดียวนั่นเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะเขาลูดเต็มๆเขาลูดวิ่งเต็มๆบน8 9ลงมาอยู่ล่างซะก็เลยพลาดตัวนั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าล่างบ่พลาดบนพลาด พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกะผ่านแคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้แคปหน้าจอไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้นำแน่ผู้ติดตามมาให้ ของอิสราเอลมาให้ ของอิสราเอลมาทุกรอบนั่นแหละพี่น้อง ถ้าเขาส่งมากก็คือได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง FC สุขุทุกคนโชคโชคมันหมานเด้อ เฮงๆรวยๆกันเริ่มศักราชใหม่ของปีใหม่ เลขไผสิเก่งเลขไผสิดังเลขไผสิเข้าให้มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้สุข <coughs> FC สุขุสุขคนพี่น้องสุขุสุขคน <coughs> ลำลำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจน พอกันไหมรอบต่อไปพี่น้อง สุดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดี